สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำสำคัญสำคัญนะครับในพระคัมภีร์นะครับเรายังคงมีอีกหลายๆคำนะครับที่จะแบ่งปันและหนุนใจซึ่งและกันเพื่อจะเป็นพื้นฐานนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าอาจจะไม่ลงในระดับลึกแต่อย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานที่จะให้พี่น้องทุกคนสามารถนำไปศึกษาที่เกี่ยวข้องกับคำสำคัญสำคัญต่างๆเพื่อสามารถนำไปตีความหมายและเข้าใจพระคัมภีร์ได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครับคำว่าพระเมสสิยาครับเราดูด้วยกันนะครับ ทั้งคำว่าพระเมสสิยาแล้วก็คำว่าพระคริสต์นะครับมีความหมายเดียวกันคือผู้ที่ได้รับการเจิม และพี่น้องครับ การเจิมนะครับอยู่ในชีวิตเราเพราะว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในเรานะครับพระเมสสิยาเป็นคำฮิบรูนะครับส่วนคำว่าคริสต์เป็นคำกรีกนะฮะคือพระคริสต์นะครับเป็นคำกรีกส่วนพระเมสสิยาเป็นภาษาฮิบรูตลอดประวัติศาสตร์นะครับอันผันผวนนะครับของอิสราเอลชาวยิวเริ่มมีความหวังว่าวันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะส่งพระเมสสิยานะที่เขารอคอยนะกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มาตั้งอาณาจักรสากลและถาวรขึ้นนั่นคือความคิดของชาวยิวนะครับด้วยนี้ เลยเขารู้สึกว่าการที่เขาจะยอมรับพระเยซูเป็นพระเมสสิยานั้นก็ยอมรับไม่ได้เพราะเขาถือว่ากษัตริย์ที่เขารอคอยนั้นต้องมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับไม่ใช่มาเกิดในรางหญ้าแล้วก็มาถูกตรึงนะครับพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับชาวยิวยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ พอถึงสมัยพระเยซูชาวยิวจำนวนมากต่างตั้งตาคอยวันนั้นฉะนั้นเมื่อได้ยินคำสอนนะฮะแล้วก็การอัศจรรย์ที่พระเยซูทำพวกเขาก็ถามว่าเขาเป็นพระเมสสิยาหรือเปล่ามีความสงสัยครับ ว่าทำไมชายผู้นี้คือเยซูชาวนาซาเรตนะฮะทำไมถึงสามารถที่จะทำการอัศจรรย์ได้ ทุกคนก็รู้สึกที่จะสงสัยนะครับ ใน พันธสัญญาใหม่นะครับระบุชัดเจนว่าคริสเตียนยุคแรกยอมรับนะครับว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาขณะพระเยซูรับบัพติศมานะครับได้บันทึกชัดเจนไหมครับว่าพระเจ้านะครับเทพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิอำนาจนะครับลงมาบนนะฮะพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นการเจิมลงมาทุกคนเห็นชัดเจนนะครับที่แม่น้ำจอร์แดนพี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับ พระเจ้าพระบิดานะครับได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลงมานะครับสถิตกับนะครับพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งพระเยซูคริสต์ก็เป็นมนุษย์ 100% ใช่ไหมครับดำเนินชีวิตนะครับอยู่กับครอบครัว30ปีพี่น้องคงจำได้นะครับหลังจากนั้นจะเริ่มออกปฏิบัติพระราชกิจนะครับเข้าสู่บัพติศมาที่แม่น้ำจอร์แดนโดยยอห์นบัพติสโตจำได้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อขึ้นจากน้ำแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็ลงมาสถิตกับพระองค์และมีเสียงตรัสจากท้องฟ้าเป็นการยืนยันและบันทึกชัดเจนมากในพระวจนะของพระเจ้า ภายหลังพระเยซูนะครับยกคำพยากรณ์ของอิสยาห์มาใช้กับตัวเองนะหรือมาใช้กับพระองค์เองว่าถึงเวลาแล้วที่พระผู้เป็นเจ้าจะเรียกตนเองว่าพระเมสสิยาเพราะชาวยิวมักเข้าใจคำนี้ไปในทางการเมืองนะมีที่เดียวในพระกิตติคุณที่บันทึกว่าพระองค์ประกาศถึงตัวเองว่าเป็นพระเมสสิยาคือตรัสกับหญิงสมาเรียผู้น่าสมเพชที่บ่อน้ำพี่น้องคงจำได้นะครับเมื่อเปโตรยอมรับว่านะครับพระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยาพระองค์ก็กำชับเขาทันทีว่าไม่ให้บอกเรื่องนี้กับผู้ใด นะครับเพราะพระองค์ต้องการสาวกแท้ พระองค์ไม่ใช่คนประเภทที่ชอบปลุกระดมมวลชนเพื่อหาชื่อเสียงให้กับตัวเองแหมเล็งถึงความถ่อมใจด้วยถูกต้องไหมครับและพี่น้องครับก็เล็งมาถึงการรับใช้ของผู้รับใช้ในยุคปัจจุบันด้วยถ้าทุกวันนี้นะครับการเทศนานะครับการเร้าอารมณ์ภายนอกทั้งในส่วนของการทำอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆก็ดีนะครับเพื่อให้คนมากมายมาติดตามตัวเองกำลังผิดประเด็นแล้วครับทุกอย่างทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพี่น้องสมาชิกเองต้องเข้าใจในบริบทนะครับพี่น้องการทำกิจที่อัศจรรย์ไม่ใช่มนุษย์ทำกันได้นะครับ แต่เป็นเพราะการทรงสถิตของพระเจ้าจึงสามารถที่เกิดการอัศจรรย์ขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระคัมภีร์ก็เตือนด้วยเช่นเดียวกันว่าแม้แต่ทูตนรกก็ปลอมเป็นทูตของความชอบธรรมได้เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คให้ดีนะครับผ่านพระวจนะของพระเจ้าผ่านการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยนะครับ เมื่อผู้นำนะครับชาวยิวเริ่มบีบคั้นพระเยซู ด้วยการซักไซ้ไล่เลียงขณะไต่สวนว่าท่านเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าหรือไม่นะครับ แหมรู้สึกสงสัยเลยพี่น้องว่าเอ๊ะแต่คนธรรมดาทั่วๆไปก็ไม่สามารถที่ทำอิทธิฤทธิ์หรือว่าทำการอัศจรรย์แบบนี้ได้ พระเยซูตอบว่าท่านว่าถูกแล้ว สังเกตคำตอบพระเยซูไหมครับ ไม่ต้องว่าเขาเรียกว่าชักแม่น้ำทั้งห้านะครับพูดกันตรงๆฮะก็ท่านพูดถูกแล้ว มหาปุโรหิตถือว่าคำตอบนี้ลบหลู่พระเจ้าอย่างแรงจนโกรธจนหน้ามืดนะครับขณะลูกขุนจึงมีมติว่าพระเยซูสมควรรับโทษถึงตายแหมพี่น้องคิดดูแล้วกันการยอมรับถึงความจริง นะครับแต่ไม่สามารถที่จะให้ทุกคนนะครับที่ถามพระองค์นั้นยอมรับได้แต่พระองค์พูดความจริงก็สะท้อนถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ไม่ คริสเตียนต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงเอเมนไหมครับถึงแม้จะถูกนะครับการบีบคั้นนะครับจากสังคมในรูปแบบใดๆก็ตามแต่คริสเตียนที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะต้องยอมรับความจริงทุกอย่างนะครับ ดูต่อไปนะครับพี่น้อง แต่พันธสัญญาใหม่นะครับระบุชัดว่าคำวินิจฉัยของศาลยิวผิดพลาดนะเพราะพระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยาห์จริงๆและพระเจ้าพิสูจน์ข้อนี้โดยชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นมาจากความตายดังที่เปโตรเทศนาในวันเพนเทคอสต์ว่าให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งปวงทราบแน่นอนว่าพระเจ้าได้ทรงยกพระเยซูนี้ซึ่งท่านทั้งหลายได้ตรึงไว้ที่กางเขนนั้นทรงตั้งขึ้นให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสต์ ถูกบันทึกอย่างชัดเจนและพี่น้องครับเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้นะครับก็อยู่ในความทรงจำของชาวยิวด้วยนะครับเพราะทุกครั้งที่มีการเทศนาเรื่องพระกิตติคุณหรือหยิบยกเรื่องพระเยซูคริสต์ออกมาเทศนาและแบ่งปันทุกคนรู้สึกแปลกปลาบใจเรื่องนี้ครับถ้าพี่น้องได้ฟังคำเทศนาใช่ไหมครับหรือมีการบันทึกไว้ ในพระธรรมกิจการคงจำได้ใช่ไหมครับเมื่อเปโตรมีโอกาสที่เทศนาออกไปพี่น้องครับยิวรู้สึกแปลกปลาบใจเพราะว่าเขาจำเหตุการณ์นั้นได้และพวกเขาเองก็เป็นคนที่ปรักปรำพระเยซูถูกต้องไหมครับ ดูต่อไปนะฮะพี่น้อง เรามาดูในพระวจนะของพระเจ้าบ้างในพระคัมภีร์เดิมนะครับในเศคาริยาบทที่9ข้อที่9ถึงข้อที่10กล่าวว่าธิดาแห่งซีโอนเอ๋ยจงร่าเริงอย่างยิ่งเถิดโอ้บุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ยจงโห่ร้องดูเถิดกษัตริย์ของเธอจะเสด็จมาหาเธอเห็นไหมฮะบันทึกชัดเจนนะครับทรงความยุติธรรมและความรอดพระองค์ทรงอ่อนสุภาพและทรงลาทรงลูกลาพี่น้องนึกถึงภาพใช่ไหมครับที่พระเยซูเจ้าทรงเสด็จเข้าสู่เยรูซาเล็ม ได้ทรงลุกลานี่เป็นคำพยากรณ์ในพระธรรมเสคาริยาชัดเจนมากอันข้อต่อไปคือข้อที่10เราจะกำจัดรถรบเสียจากเอฟราฮิมและม้าเสียจากเยรูซาเล็มธนูสงครามถูกกำจัดเสียด้วยและท่านจะบัญชาสันตินะครับให้มีแก่ประชาชาติทั้งหลายอาณาจักรของท่าน จะมีจากทะเลนี้ไปถึงทะเลโน้นและจากแม่น้ำนั้นไปถึงสุดปลายพิภพแหมเล็งถึงนะครับการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับไปทั่วทุกมุมโลกประกาศแก่บรรดาประชาชาตินั่นก็เล็งถึงอะไรครับ พระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ถ้าพี่น้องได้อ่านได้ศึกษาในมัทธิวบทที่ 28 จะเข้าใจดีนะครับว่า ประชาชาติทั้งหลายเห็นไหมครับพี่น้องประชาชาติทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะชาวยิวเท่านั้นนะครับรวมทั้งคนไทยพม่านะครับรอบบ้านเราทั้งหมดนะครับเวียดนามกัมพูชานะครับมาเลเซียใครก็แล้วแต่ชนชาติใดก็แล้วแต่นะครับจะต้องเกี่ยวข้องกับพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์เห็นไหมครับ ในพระธรรมลูกาบ้างพี่น้องครับดูด้วยกันเพราะว่าในวันนี้พระเยซูช่วยรอด พระเยซูช่วยรอดของทั้งหลายคือพระคริสต์เจ้านะครับมาบังเกิดที่เมืองดาวิดแหมพูดชัดเจน เดี๋ยวนี้พี่น้องครับ การดำเนินชีวิตของคริสเตียนเราต้องทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวข้องกับความรอดผ่านองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและเราสามารถที่จะอธิบายนะครับความรอดนี้ให้กับคนที่ยังสงสัยและไม่เข้าใจได้ถ้าว่าคริสเตียนเองยังไม่สามารถที่เข้าใจนะครับเรื่องราวของพระเมสสิยาก็คือผู้ที่ถูกเจิมเล็งถึงพระเยซูคริสต์น่าเสียดายนะครับและพี่น้องครับตั้งใจใหม่พี่น้องครับในการศึกษาพระคำพระเจ้าอย่างจริงจังในแต่ละวันแต่ละครอบครัวอย่างน้อยพี่น้องครับผู้ปกครองนะครับคุณพ่อนะสำคัญมาก คุณพ่อที่เป็นคริสเตียนถ้าเล็งถึงภาพในยุคคัมภีร์เดิมนะครับคุณพ่อต้องเป็นก็เรียกระดับปุโรหิตนะครับในบ้านที่จะมีความรู้มีความเข้าใจนะครับเกี่ยวข้องกับพระวจนะของพระเจ้าจนสามารถที่สอนและอบรมคนในบ้านได้รวมทั้งคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้ทั้งกลุ่มบุรุษกลุ่มสตรีในแต่ละคริสตจักรพี่น้องครับควรใช้เวลาในการศึกษาพระคำพระเจ้าอาจจะเป็นศิษยาภิบาลลงไปดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับหรือมีนะครับอาจารย์ในกลุ่มของอภิบาลต่างๆที่คอยสอนและก็หนุนใจเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับทุกๆกลุ่มในคริสตจักรจนสามารถที่จะแบ่งปันและสอนคนในครอบครัวได้หรือไม่เจ้าของบ้านเองนะครับสามารถที่เปิดบ้านเป็นกลุ่มเซลล์ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องพึ่งอภิบาลเพราะอะไรครับเจ้าของบ้านเองนะครับมีความรู้มีความเข้าใจเดี๋ยวนี้ต้องกระตือรือร้นเรื่องนี้พี่น้องครับถ้าทุกวันนี้นะครับเราไม่เข้าใจถึงเรื่องความรอดคือพระเยซูคริสต์ และไม่เข้าใจเรื่องพระกิตติคุณผมคิดว่าแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวต้องกลับใจใหม่นะครับการมาประชุมเฉพาะวันอาทิตย์นะครับมันไม่พอนะฮะ ตามหลักคำสอนของพระเจ้าใช่ครับเราต้องมาทุกวันสะบาโตแต่อีก วันที่เหลือแล้วครับความรู้แล้วครับทั้งหมดที่พระเจ้าประทานให้ผ่านพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวันเราต้องศึกษาและทำความเข้าใจนะครับในกิจการบทที่2ดูด้วยกันนะครับข้อที่36กล่าวว่าเหตุฉะนั้นให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งปวงทราบแน่นอนว่านะครับพระเจ้าได้ทรงยกพระเยซูนี้ซึ่งท่านทั้งหลายได้ตรึงไว้ที่กางเขนทรงตั้งขึ้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสต์ชัดเจนมากทีเดียวเรื่องนี้ชาวยิวรู้สึกแปลกปราบใจผมจำได้พี่น้องครับ แล้วก็ถามเปโตรกลับไปว่าและจะทำยังไง เปโตรบอกว่าอะไรครับให้กลับใจใหม่เสียทุกคนและรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาใช่ไหมครับและจะได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ด้วยแล้วก็จะได้รับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย พระน้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ ในยุคนั้นก็มีการเตือนในเรื่องนี้ให้กลับใจใหม่ และให้รับบัพติศมาสิ้นทุกคนเช่นเดียวกันคริสเตียนที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเมื่อมีความรู้มีความเข้าใจก็ต้องเข้าสู่เลยครับการบัพติศมาซึ่งเป็นคำสั่งของพระเยซูนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะทำหรือไม่ทำแต่เป็นคำสั่งของพระเยซูคริสต์ที่สั่งทุกคนว่าเมื่อต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นสาวกของพระองค์แล้วต้องรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่พอนะครับคนเหล่านี้ทั้งหมดที่รับบัพติศมาแล้วต้องเข้าสู่การอบรมสั่งสอนด้วยโดยที่ทีมอภิบาลก็ดีนะครับผู้รู้มีความเข้าใจในพระวจนะพระเจ้าต้องคอยสอนเหมือนที่พระเยซูได้สั่งไว้ใช่ไหมครับจงสั่งสอนเหล่านี้เหมือนที่พระเยซูได้มอบคำสั่งสอนไว้เช่นเดียวกันเมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจตั้งแต่ต้อนรับองค์พระเยซูเจ้ามาเราก็ต้องคอยเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณถูกต้องไหมครับอย่างสมมติผมนำใครรับเชื่อนะฮะอย่างน้อยความรับผิดชอบนะฮะโดยตรงของผมเองต้องคอยสอนคอยหนุนใจนะครับเพื่อผู้เชื่อใหม่ที่ผมนำรับเชื่อนั้นเข้าใจและเติบโตขึ้นกับพระเจ้า แต่ไม่ใช่ว่านำรับเชื่อมาแล้วนะครับไอ้คนที่นำรับเชื่อเองนะครับกลับไม่ค่อยมีความรู้ในพระคัมภีร์ชอบกับประกาศนะฮะชอบแจกใบปลิว สามารถท่องนะครับคำอธิษฐานนำรับเชื่อได้แต่ความรู้กลับไม่ค่อยมีแบบนี้ถือว่าผิดพลาดนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจ คนของพระเจ้าทุกคนต้องมีความรู้ในพระเจ้าเอเมนไหมครับเพื่อเรามีความรู้ในเรื่องพระเยซูคริสต์เราสามารถประกาศเรื่องพระเมสสิยาและอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าการเจิมนะครับจากพระเมสสิยาจากพระคริสต์นั้นได้อยู่ในชีวิตของเราและไม่พอนะครับเราจะมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเราจะมีความเชื่อมากขึ้นมีความกล้ามากขึ้นในการประกาศพระกิตติคุณในการจะทำอะไรครับทำกิจอันอัศจรรย์ผ่านการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องครับพระเมสสิยาอยู่กับเราเอเมนไหมครับพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เป็นจอมเจ้านายเหมือนที่พระธรรมได้ทำนายไว้ตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมและมาสำเร็จในพระคัมภีร์ใหม่และทุกวันนี้พระองค์ก็กระทำกิจอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเอาละครับกลับมาพบกับผมนะครับในคำต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ